ความสุขนะครับ ความสุขบ่ต้องไปว่า บ่ต้องไปหาอยู่ไสนะครับ บ่ต้องบอกว่าอยู่ที่ใจเฮา อยู่ที่ใจอยู่หม่องใดล่ะครับ อยู่ตรงใดของหัวใจล่ะครับ ความสุขนะครับ หรือว่าความสุขบ่ต้องบอกว่าอยู่ที่โตเฮา อยู่ที่โตเฮาล่ะอยู่หม่องใด อยู่ส่วนใดของโตเฮาล่ะครับ ผมก็แค่อยากบอกว่านะครับ ความสุขนะครับ พร้อมสิกอดเฮาเสมอนะครับ อยู่ใกล้ๆเฮานี่ล่ะครับ อยู่อ้อมๆแอ้มๆข้างๆเฮานี่ล่ะ พร้อมสิกอดเฮาอยู่ตลอดเวลานะครับ เพียงแค่ว่าเนาะครับ เฮาขจัดความทุกข์ออกไปจากใจเฮา จากโตเฮาให้มันได้ นั่นล่ะครับ ความสุขก็สิกอดเฮาเองครับ ความสุขเขาสิเข้ามากอดเฮาเองนะครับ ผมเข้าใจดีนะครับว่ามันยาก บางคนอาจสิขจัดความทุกข์ออกไปจากใจมันยากเนาะครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องพยายาม เฮาก็ต้องขจัดความทุกข์ออกไปจากตัวเฮา จากใจเฮาให้มันได้ ความสุขก็สิเข้ามากอดเฮาเองครับ นี่คืออีกมุมมองหนึ่ง อีกมุมหนึ่งของเดอะเกียร์นะครับ กะมารับชมกันเลยครับ เมนูมื้อนี้นะครับ ต้มยำหางหมูนะครับ พอดีผมบ่ได้เฮ็ดเองนะครับ เลขานะครับ เป็นคนเฮ็ด ต้มยำหางหมูนะครับ เปื่อยๆ ฉ่ำๆเลยนะครับ หางหมูนะครับ หมูอยู่ประเทศฮังการีนะครับ มันสิค่อนข้างถูกนะครับ ค่อนข้างถูก บ่ว่าสิเป็นลิ้น บ่ว่าสิเป็นหัวใจ บ่ว่าสิเป็นตับ บ่ว่าสิเป็นซี่โครงอ่อน บ่ว่าสิเป็นกกหาง ถูกครับ ถูก มื้อนี้ก็เลยเอาหางหมูล่ะครับ มาต้มเนาะ บ่แม่นหางกินๆเด้ครับ ได้เบิดทั้งกกหางเลย เห็นบ่ครับ มันเฮ็ดโพโลก็เฮ็ดแล้วเนาะครับ หางหมูก็ได้ ย่างก็ย่างกินแล้วนะครับ เบิดแนวสิเฮ็ดแล้วเนาะครับ ก็เลยเฮ็ดต้มยำหางหมูนะครับ ก็แยกน้ำซุปน้ำต้มต่างหากนะครับ นี่น้ำต้มยำเนาะครับ ต้มแซ่บมันละครับ เอาพริกผงโห้ยนะครับ กินกับข้าวเจ้านะครับ กินกับข้าวเจ้านะครับ กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆเนาะครับ มีสองจาน เป็นหยังจั่งว่ามีสองจานนะครับ เพราะว่ามันมีสองคนนั่นล่ะครับ เลขากับผมนี่แหละครับ เป็นบอสนะครับ บอสเกียร์หรือเดอะเกียร์นะครับ มากินนำกันเด้อครับเด้อ มาเด้อครับ มากินนำกัน กินไปนำ เว้าไปนำ บ่ตั้งแนวกินโชว์ดอกครับ เพราะว่าผมเฮ็ดคลิปนะครับ สะสมนะครับ สะสมหลักกิโลซื่อๆนะครับ แซ่บหลาย หางหมู ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้แซ่บอีหลี แซ่บแฮง กินทั้งอยากหัว อยากหัวครับเบ้าเจ้าของ
ก็มากินตอนนั้นสิ
กินอยู่ เลขาบอกว่าคือบ่กินตอนจังซี่
ลุงบ่กินมันมันปวด
แบบอย่างผมเขาเอิ่นว่าอหย่างเนาะ ตัวอย่างหรือไอดอลเขาว่าจั่งซี้นะครับ <laughs> เกื้อนโจอีสานผ้าสวบผ้าแดกนะครับ ผมเอาเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าแกมีทัศนคติดี บ่พาดพิงไผบ่เว้า แบบ บุหรี่ผู้ใดบ่อวดบ่โอ้ เป็นคนที่ น่าชื่นชมนะครับน่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับ บ่หาที่เว้า ในทางบ่ดีก็ดังได้จังซี้นะครับ โอ้ เริ่มแนวแก่ ผมกำลังยาว <laughs> ผมกำลังปลง
ใส่หยังกับกระดูกเลย
บ่ เขาบ่ให้ ออกหน้ากล้องเนาะ
จะไปหยังก็แค่ปิดโลโก้ไว้
เนี่ย พอเป็นกระแส ว้า เอาวะ
บ่ กินอึกเดียวก็เมาแล้ว
โอ้โอ้นั่งดีๆก่อน ตรงนี้เป็นชีวิตปกติครับ ชีวิตประจำวัน อยู่เมืองนอกเมืองนา
ย่างไปช็อปหมูแล้วย่างกลับมาDMอีกเด้เก็บไปล้มแดดตาย บัดนี้ บ่ได้ซื้อเบียร์มาจากช็อปหมู บัดนี้ย่างออกจากDM มาซื้อ ให้เจ้าอยู่ร้านพี่ไหมอยู่ติดอันคิวรถพี่ไหม
มีร้านอยู่เด้อ
ย่างจนลากเลือด
ชอบอยู่ข้าง DM ก็มี
บ่มีดอกโอ้มีอยู่ บ่ได้ย่างกลับขึ้นไป คิดว่าย่างมาพี่ก็สิรอได้ขึ้นรถพอดีเห็นไหม ก็เลยบ่ย่างกลับขึ้นไป
พอดีเงินออก เงินออกนะครับ เงินออกก็เลย เอาเงินไปเข้า บัญชีไว้ ผมบ่ได้หยุดงาน พอดีเลขาผมหยุดงาน ก็เลยเอา เงินสด ไปเข้าธนาคารนะครับ เงินมันสิออกเป็นสองแบบ นะครับมันสิแบบ เข้าบัญชีเครื่องนึง นะครับแล้วก็เงินใส่ซองอีกเครื่องนึงสินะครับ อาจสิเป็นค่าล่วงเวลาหรือค่า เงินพิเศษที่เฮาเฮ็ดเกินนั่นแหละครับ เขาเฮ็ดระบบนี้นะครับก็บ่เข้าใจคือกัน ว่าเป็นหยังเขาถึง ให้เป็นสองแบบ โอนเข้าให้บัญชีเบิดเที่ยเดียวก็แล้วจังซี่นะครับ
มันบ่ได้ไง เว้าบ่ได้
มันบ่ได้
มันสิหลายโพด
มันอาจสิหลายโพดอาจสิ เกี่ยวกับ บ้านเขานั่นล่ะครับ มันเว้าเผยแพร่บ่ได้ ที่จังบ้านเฮาจังซี่นะครับ เขาบ่ให้เฮ็ดอันงาน อาทิตย์หนึ่งบ่ให้เฮ็ดจักชั่วโมงบ่ให้เฮ็ดเกินจักชั่วโมงจังซี่นะครับ ถ้าเกินก็ถือว่าเป็นค่าล่วงเวลาจังซี่นะบ้านเฮา อาจสิมีซิกแซกหลบหลีกแหน่ ตามประสานั่นล่ะครับคือจังบ้านเฮานั่นล่ะ
ฮ้อนแล้ว ฮ้อนบ่
นั่นล่ะ
เปิดแอร์นะ
การล่วงเวลาเขาอาจสิเอาเงินใส่ซองให้เฮาจังซี่นะครับ มันเป็นการ กับ เป็นการหลีกเลี่ยง บอกง่ายๆซะ เว้าได้อยู่ดอกว่าเฮาเป็นคนไทย มันๆ เฮ็ดโพโลก็สิสีแบบแดง สีแบบฉ่ำๆเนาะครับ เป็นสีน้ำตาล เปียคือกัน แบบโพโลเด้ โพโลผมบ่มักปานใด เพราะว่ามันหวาน นี่ บอกยาวๆจั่งซี้ มัน 30 40 บาท <laughs> ปองยาวๆ เบียร์ถืกส่ำน้ำละ อยู่บ้านเฮา อยู่บ้านนี่ บางยี่ห้อก็ 20 บาท 20 กว่าบาท
บ่แม่นถืกส่ำน้ำ ถืกกว่าน้ำ
ผู้ใดมักนะครับเนาะ ผู้ใดมักกินเนาะครับ มาประเทศนี้ โอ้ บ่เปลืองครับ บ่เปลือง ว้า นัวดี ผมก็บ่ได้กินแบบ เป็นไหลเป็นเมาไม้หรอกนะครับ กินเพราะกินข้าวแซ่บ มันเบิดไว้แล้ว มันเบิดไว้สิกินแบบนั้นแล้วนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนบางคนอายุ เฒ่าแล้วก็ยัง กินแบบหัวล้าน้ำอยู่ มันก็แล้วแต่คน <laughs> แต่ว่าผม มันเบิดไว้แล้วสินะ
เข้าอยู่บ่
บ่
คืออิ่มไหมอ่ะ
เอาแต่เขา
หลายบ่ หลายบ่
พอ
เนี่ย
เอาเดี๋ยวละเอาลงกับพ่อเลย เติมเขาเติมซ้ำนี่แหละแซ่บหลาย
กินบ่เบิดดอกอิ่ม
ก็มากินแบบ
อิ่มแฮง กินบ่ไหว
ทั้งกินทั้งติงตัวกล้องกระสัน กล้องกระจะเตี้ยน
เกียร์ลงไปอาบน้ำเด้ ผมสิ ไป กำจัดคนติดตะแล อาบบ่ทันได้ดอกต้องมาร์กไว้ก่อน จังสิเข้าไป
เปลี่ยนมุมนะครับ เปลี่ยนมุม มานั่งแทนเลขา เลขาไปล้างจาน ครับ แทนกระดูกหมู ก็ถึงว่าแนวแก้กะ อาทิตย์หนึ่งผมก็กินเที่ยสองเที่ยแหละครับ ขนาดมันถืกก็ยังบ่กินอยู่ ประเทศที่ผมมานี่ถืกเด้อครับเด้อ ประเทศเยอรมันก็แฮ่งถืกนะครับ เอาง่ายๆ แถวยุโรปนี่เบียร์สิถืกกว่าน้ำ ว่าง่ายๆ ซะครับ กะผมก็บ่ได้ศึกษาเบิ่งว่าเป็นเพราะหยัง 5 เปอร์เซ็นต์นะครับ 5 เปอร์เซ็นต์นี่ล่ะ ดีกรีนะครับ 5 เปอร์เซ็นต์ มันจะมี 4 เปอร์เซ็นต์ 4 เคิ่ง 3 เปอร์เซ็นต์จังซี้นะครับ ดีกรีมัน คือสูงสุดคือ 5 เปอร์เซ็นต์ หรือบ่แม่น 7 เปอร์เซ็นต์ก็มี บ่ได้แท้นะครับ แต่ว่าแค่ 5 เปอร์เซ็นต์นี่ก็โอเคแล้วนะครับ 5 เปอร์เซ็นต์นี่ก็ซัดไปสองป๋องนี่ก็ได้เรื่องแล้วนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ มื้อนี้ก็เอาแบบเรียวๆ เอาแบบเพียวๆ นะครับ ตามธรรมชาติ บ่ได้เฟก ได้เตรียม บ่ได้จัดฉากจัดหยัง นี่คือเป็นวิถีชีวิต วิถีชีวิตของเดอะเกียร์นะครับ แบบธรรมดา ธรรมชาตินะครับ เลิกการเลิกงานมานะครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน ก็อยากให้เห็นนะครับ ว่าวิถีชีวิตคนเฮามันก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ แต่ละคนเนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับความคิด แล้วก็จุดยืน ความต้องการกับตัวเฮาเองนั่นแหละ ว่าเฮาต้องการแบบไหนนะครับ เฮาต้องการใช้ชีวิตแบบใดนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลที่เลือกเอานั่นล่ะครับ บอกง่ายๆ ซะนะครับ ที่เห็นมาเนาะครับ ที่ผ่านโลกมานี่ก็ ลางคนก็ หางเทื่อเฮาก็บ่เข้าใจเนาะ เป็นหยังคือใช้ชีวิตแบบนั้นนะครับ เป็นหยังคือใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ มันก็ได้ตกผนึกว่ามันก็แล้วแต่คนเนาะครับ แล้วแต่ตัวละบุคคลนะครับ บางคนก็เลือกที่ความพอใจของเขาเองเนาะครับ <laughs> ส่ำคนที่เลือกเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีนั่นล่ะครับ ฮู้ว่ามันบ่ดี ฮู้ทั้งฮู้ว่ามันบ่ดีนะครับ ฮู้ทั้งฮู้ แต่ว่าหั้นเลือกเฮ็ด เลือกอยู่กับสิ่งนั้นนะครับ เอาชนะใจเจ้าของบ่ได้นะครับ ผมบ่อยากเอ่ยถึงหรอกครับ อย่างเช่น เกี่ยวกับพวกเสพติดนะครับ เกี่ยวกับพวกเสพติด ฮู้ทั้งฮู้ว่ามันบ่ดี ฮู้ทั้งฮู้ว่าแฮ่งถ้าล้ำลึกเข้าไปมันแฮ่งจม แฮ่งจมปักนะครับ แฮ่งงอหัวบ่ขึ้นนะครับ บ่มีไผฉุดรั้งขึ้นมาได้นอกจากตัวเฮาเองนะครับ มีคนห้าม มีคนบอก แฮ่งไปห้าม แฮ่งไปบอก แฮ่งไปบอก แฮ่งไปสอน แฮ่งซ้ำว่าไปด่าเขาจั่งซี้นะครับ <laughs> นะครับ บ่ว่าผู้ใดนะครับ บ่ว่าลูกว่าหลาน บ่ว่าลูกว่าเต้าเฮานะครับ มันเป็นเฉกเช่นนี้เนาะครับ ของชีวิตคนนะครับ คนบ่ดีนะครับ อย่าสิไปโทษครูบาอาจารย์ คนที่บ่ดีอย่าสิไปโทษพ่อแม่นะครับ มันบ่ดีด้วยตัวของเขาเอง มันบ่ดีด้วยตัวสันดานของตัวของคนคนนั้นเองนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนาะครับ เฮาต้องอย่าสิไปคิดหยังหลายนะครับ หาลางเทื่อก็ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางเนาะครับ อยู่กับชั่วความสุขดีกว่า ดีกว่าสิอยู่กับความทุกข์จั่งซี้นะครับ คือจั่งผมเว้าล่ะครับ ความสุขบ่ต้องบอกว่าอยู่ที่ใจ ถ้าบอกว่าอยู่ที่ใจอยู่หม่องใดล่ะครับ อยู่ตรงใดของหัวใจล่ะ <laughs> ถ้าบอกว่าอยู่ที่โตเฮา ความสุขอยู่ที่โตเฮา อยู่หม่องใดล่ะครับ อยู่ที่โตเฮานะครับ แต่ว่าผมนะครับ อยากสิบอกว่านะครับ ความสุขนี่ มันพร้อมสิกอดเฮาเสมอนะครับ พร้อมสิอ้าแขนกอดเฮาเสมอนะครับ ความสุขนี่ บ่ต้องไปหาอยู่ไสเนาะครับ ยืนอยู่ข้างๆ อยู่ใกล้ๆ อ้อมๆ แอ้มเฮานี่ล่ะครับ เพียงแต่ว่าเฮาขจัดความทุกข์ออกไปนะครับ จากใจเฮาให้มันได้นะครับ ผมฮู้ว่ามันยาก ผมฮู้ว่ามันลำบากนะครับ ถ้าเฮาขจัดความทุกข์ออกไปได้ ความสุขมันก็สิกอดเฮาเองนั่นล่ะครับ บ่ต้องไปหาอยู่ไส บ่ต้องว่าไปบอกอยู่ไสนะครับ โอเคเนาะครับเนาะ ก็สิได้จากลาแล้ว จะเว้าแบบนี้เนาะครับ ก็สิได้จากลา ขอ นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทั้งเมืองไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับเด้อ ที่เข้ามาสนับสนุน เข้ามาซัพพอร์ตให้กำลังใจ The Kia นะครับ คนไทยในต่างแดนนะครับ ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกเมืองนานะครับ กะบ่ลืมบ้านลืมซองดอกครับ ยังคิดฮอดเมืองไทย ยังคิดฮอดพี่น้องที่อยู่ทางเมืองไทยอยู่นะครับ กะขออวยพรนะครับ ให้ทุกๆคนนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อครับเด้อ คิดหยังไว้ ทำหยังไว้อยู่กะซ่างนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างนะครับ ผมกะขอเอาธรรมนำทางนะครับ ดลจิตดลใจนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่อยู่ทางเมืองไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับเด้อ คิดแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆนะครับเด้อ สิ่งดีๆมันก็สิเกิดขึ้นกับตัวของเฮาเองนั่นล่ะครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ